สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พาขึ้นภูครับพี่น้องครับ ขึ้นบนภูพานครับพี่น้องครับมื้อนี้พามารู้จักพุดผาครับพี่น้องครับ เป็นพืชที่เกิด อยู่ในลานหินครับพี่น้องครับ คือพุดผาเป็น ผู้คนนิยมเอาไปปลูกเป็นบอนไซครับพี่น้องครับ และก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพุดผาครับ พุดผาครับ สมัยนี้นิยมเอาไปปลูกเป็นไม้บอนไซครับพี่น้องครับ เป็นไม้ดอกสวยงามนะครับพี่น้องครับ ดอกสีขาวสวยงามหอมครับ พุดผาครับ มาเกิดในที่สูงครับ พบในไทยลาวพม่า เวียดนามกัมพูชาครับ สรรพคุณของเขาครับ เนื้อไหม้ครับ ต้มน้ำดื่มใส่ถอนพิษเห็ดเมาครับ เปลือกต้นแซ่เหล่าพ่อถ่วมครับ นำมาทาแก้โรคอัมพาตครับ แก้ปวดชาตามแขนขาครับ ลำต้น ต้มน้ำดื่มครับ ใส่ลำต้นของเขาต้มน้ำดื่ม แก้ถอนใส่ถอนพิษครับ พุดผาครับมีชื่อท้องถิ่นต่างๆครับ ข่อยหิน สามพันตา ข่อยโคก ข่อยดานครับ ชื่อท้องถิ่นทั่วไทยครับ ดอกพุดผามี ตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อน เขายังบ่ออกดอกครับ ออกสารอันนี้เดือนมกราครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับบอนไซครับ บางท้องถิ่นก็เรียกต้นข่อยผาครับพี่น้องครับ ข่อยดาน ข่อยหินครับ ข่อยโคกครับ บางท้องถิ่นครับ เป็นไม้ดอกสวยครับ ดอกเหมือนดอกพุด ดอกขาวนวลสวยงามครับพี่น้องครับ เวลาออกดอกครับ มักเกิดในที่สูงครับ บนภูเขาสูงครับ ลานหินสูง ครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik ก็พามารู้จักข่อยผาครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่เกิดในที่ภูเขาสูงครับพี่น้องครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับบอนไซครับพี่น้องครับ ที่มีสรรพคุณทางสมุนไพรครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาขึ้นบนภูพานครับพี่น้องครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ติ๊กใน Esan Madame Tik ด้วยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ